إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่เป็นผู้ศรัทธายิ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่เราทุกคน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสให้เราเองยังมีชีวิตในการที่จะภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่บนหน้าดุนยานี้ต่อไปแน่นอนพี่น้องสิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งในการที่เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้คือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันคือสิ่งหลักๆเลยที่จะทำให้เราเองได้รับความสุขในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ได้รับความสำเร็จได้รับสิ่งที่ดีงามทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นั่นเองพี่น้อง แน่นอนพี่น้องด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา ที่มีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ย แตกต่างจากบุคคลที่เขาจากเราไปแตกต่างจากบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเนี่ยกลับไปหาพระองค์ เราเองยังได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรายังมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในสิ่งที่เราทำพลาดไปในวันเวลาที่ผ่านมาและเช่นเดียวกันเราเองก็ยังมีโอกาสในการที่เราเองจะทำให้วันที่เหลือในชีวิตของเราเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าอีกจะมีกี่วันจะมีกี่เดือนหรือว่าจะมีกี่ปีเนี่ยเรายังมีโอกาสในการที่จะทำให้มันดีขึ้นปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้มันดีขึ้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองพี่น้องฉะนั้นเนี่ย สิ่งแรกนะพี่น้องที่เราเองเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้น การขึ้นมาในปีฮิจเราะห์ศักราชใหม่ 1446ณปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยนี่คือเดือนแรกคือเดือนมุฮัรรอมที่เราอยู่ตรงนี้ สิ่งแรกที่เราควรจะนึกถึงเลยพี่น้องคือการตั้งเจตนาว่าเราเองเนี่ยจะต้องมีเจตนาที่ดีงามทุกสิ่งที่เราจะทำไปหลังจากชีวิตของเราต่อไปจากนี้เนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าจะมีกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราจะทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะทำเพื่อหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สนหน้าที่ไม่สนเงินทองไม่สนตำแหน่ง ถ้าเราทำสิ่งต่างๆเพื่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นเสบียงให้กับเราในอาคิเราะห์อย่างแน่นอนถ้าวันนี้เราทำมาอาชีพของเราทำเพื่ออยู่บนดุนยาเราก็ได้ทรัพย์สินเหล่านั้นอยู่บนดุนยาแต่ถ้าเกิดเราเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนมันจะเป็นเสบียงจะเป็นเพื่อนของเราในหลุมฝังศพในอาหรับบารซัคนั่นเองพี่น้องและแน่นอนพี่น้องเราเองเนี่ยได้มาอยู่ในเดือนมุฮัรรอมณปัจจุบันนี้เนี่ยมันคือเดือนต้องห้ามอีกเดือนหนึ่งตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานว่าอินนะอิดดะตัชชุฮูริอินดัลลอฮิอิษนาอะชะรอชะฮรันฟีกิตาบิลลาห์ จำนวนเดือนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยตั้งแต่วันที่สร้างชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มี12เดือน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกใน12เดือนเนี่ยให้มันมีอยู่4เดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามหนึ่งในนั้นก็คือมุฮัรรอมที่เราอยู่ณตอนนี้ถามว่ามันแตกต่างจากเดือนอื่นๆอย่างไรเดือนต้องห้ามเนี่ยอัลลอฮฺกล่าวว่าอย่างไรพี่น้องฟะลาตัดลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุมสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยอย่าได้อาธรรมตัวของสู่เจ้าเองในเดือน ที่เป็นเดือนต้องห้ามเหล่านี้ แน่นอนทุกเดือนเนี่ยพี่น้อง12เดือนในรอบปีหนึ่งเนี่ยเราถูกห้ามในการอาธรรมตัวเองในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้ว แต่เมื่อเราเองมีชีวิตมาถึงเดือนต้องห้ามเนี่ยมันจะต้องเป็นชีวิตที่มีความเข้มงวดจะต้องเป็นชีวิตที่มีความรัดกุมที่สุดเพราะแน่นอนการทำความผิดในเดือนต้องห้ามทั้งหมดเนี่ยและในเดือนมุฮัรรอมที่เราอยู่ด้วยเนี่ยพี่น้องความผิดมันก็จะยิ่งใหญ่และทวีคูณมากกว่าเดือนอื่นเช่นเดียวกันในทางกลับกันความดีงามที่เราทำเนี่ยในเดือนต้องห้ามก็จะยิ่งใหญ่และมีผลตอบแทนมากกว่าเดือนอื่นๆเช่นเดียวกัน นี่คือประการแรกพี่น้องในการที่เรามีชีวิตมาถึงมุฮัรรอม และประการที่สองพี่น้องชีวิตของเรามาถึงมุฮัรรอมเนี่ยเราเหลืออีกไม่กี่วันพี่น้องจะถึงสิ่งที่สำคัญจะถึงวันที่สำคัญนั่นก็คือวันอาชูรอนั่นเองซึ่งในคุตบะห์นี้เนี่ยก็จะพูดถึงวันอาชูรอนั่นแหละพี่น้อง ก็คือวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมมันมีความสำคัญอย่างไร มันมีสิ่งใดบ้างที่เราเองจะต้องให้ความสำคัญขนาดไหน เรามาดูนะพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยพี่น้องในขณะที่อยู่เมืองมักกะฮ์เนี่ยท่านนบีก็ได้เริ่มตั้งแต่ถือศีลอดตั้งแต่อยู่เมืองมักกะฮ์แล้วในวันที่10ของมุฮัรรอมเพราะชาวกุเรชเองชาวยิวชาวนอซอรอคริสเตียนเนี่ยเขาก็ถือศีลอดมาในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมก็คือวันอังคารที่จะถึงเราเนี่ยพี่น้องถือศีลอดมาตั้งแต่มักกะฮ์แล้วแต่นบีไม่ได้สั่งใช้ใครให้ถือศีลอดแต่เมื่อนบีเองนะพี่น้อง มีชีวิตจนกระทั่งอัลลอฮ์ให้อพยพไปที่เมืองมะดีนะห์พอถึงปีที่2เนี่ยนบีก็ถามชาวยิว ชาวยิวกำลังถือศีลอดในวันที่10มุฮัรรอมนบีถามว่ามาฮาซาสิ่งที่พวกท่านทำเนี่ยมันคืออะไรที่ถือศีลอดกันเนี่ยมันคืออะไร ชาวยิวเนี่ยบอกว่าอะไรพี่น้อง ยามุนซอละห์หรือว่ายามุนอาซีมมันคือวันที่ดีมันคือวันที่ยิ่งใหญ่พวกเราเองก็เลยถือศีลอดในวันที่ยิ่งใหญ่นี้และชาวยิวก็บอกเหตุผลกับนบีว่าอะไรว่าอย่างไรพี่น้อง เยานัจจัลลอฮุมูซา วะเกามะคือวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทำให้มูซา และกลุ่มชนของเขาก็คือบันิอิสรออีลเนี่ยรอดพ้นจากน้ำมือของฟิรเอาน์ รอดพ้นจากน้ำมือของฟิรเอาน์พี่น้อง ถามว่ามันจะสำคัญขนาดไหนแน่นอนพี่น้องถ้าเราลองดูในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีใครที่จะมีความอหังการไม่มีใครที่จะมีความกดขี่ข่มเหงบุคคลอื่นๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาไม่มีใครที่จะคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เท่ากับฟิรเอาน์ในยุคของนบีมูซาอย่างแน่นอนพี่น้องซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าเรื่องราวของนบีมูซาบันิอิสรออีล และฟิรเอาน์เนี่ยไว้ในอัลกุรอานหลากหลายอายะห์หลากหลายซูเราะห์พี่น้องจึงชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้นบีมูซาและบันิอิสรออีลรอดพ้นในวันที่10มุฮัรรอมเนี่ย มันคือเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺปราบจัดการบุคคลที่กดขี่ข่มเหงบรรดาพี่น้องของเรา จัดการบุคคลที่เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดบนหน้าแผ่นดินนี้มีครั้งหนึ่งนะพี่น้องมีการรายงานว่าฟิรเอาน์เนี่ยได้กล่าวคำพูดหนึ่งว่าอย่างไรพี่น้องมาอาลิมตุละกุมมินอิลาฮินกอยรีฉันเนี่ยไม่รู้เลยว่าสำหรับพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในยุคของฉันหมายถึงบันิอิสรออีลทั้งหมดฉันไม่รู้เลยนะว่าจะมีพระเจ้าอื่นใดสำหรับพวกท่านเนี่ยนอกจากฉันหมายความว่าอย่างไรพี่น้องหมายว่าฟิรเอาน์เนี่ยมันคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้าของบุคคลทั้งหมดมันคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถให้เป็นและให้ตายได้แต่สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จัดการฟิรเอาน์เนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสั่งใช้ให้นบีมูซาและบันิอิสรออีลเนี่ยหนี จากเมืองอียิปต์เนี่ยพี่น้องไปจนกระทั่งถึงทะเลแดงตั้งแต่ยามค่ำคืนพอจนรุ่งเช้าเนี่ยฟิรเอาน์และกลุ่มชนของเขาตามไปทัน อัลลอฮ์ได้เล่าในกุรอานว่าอย่างไรพี่น้องในซูเราะห์ชูอาเราะห์ฟะลัมมาตะรออันจัมอานกอละอัศฮาบุมูซาอินนาละมุดรอกูน เมื่อทั้งสองกลุ่มเนี่ยคือบันิอิสรออีลเนี่ยเดินไปถึงทะเลแดง เบื้องหน้าเป็นทะเลหันหลังมาเนี่ยคือฟิรเอาน์ตามมาทันแล้ว อินนาละมุดรอกูนบันิอิสรออีลกล่าวกับนบีมูซาว่าอย่างไรพี่น้องแน่นอนเราเนี่ยพวกเราเนี่ยถูกพวกเขาตามทันแล้วเราจะมีทางไหนไปรอดล่ะข้างหน้าคือทะเล ไม่มีทางที่จะไปได้ข้างหลังก็คือศัตรูถ้าเรากลับไปเนี่ยก็ต้องโดนฆ่าอย่างแน่นอนไม่มีทางรอดพี่น้องแต่ด้วยกับความเชื่อมั่นของท่านนบีมูซาที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีมูซากล่าวว่าอย่างไรพี่น้องกอละกัลลาเปล่าเลยไม่เลยอินนามะอิยะร็อบบีซะยะฮดีนพระเจ้าของเราเนี่ย คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชี้ทางนำให้กับเราอัลลอฮฺจะนำพาเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จจะนำพาเราไปสู่ชัยชนะ พี่น้องลองดูสภาพของนบีมูซาและบันิอิสรออีล ถามว่ามีใครพี่น้องที่มีสภาพที่มันจะไม่มีทางออกเช่นเดียวกับนบีมูซาและบันิอิสรออีลวันนี้ที่เราบอกเราเจอปัญหาในชีวิตเนี่ยมันยากลำบากสำหรับชีวิตของเราเนี่ยมีใครบอกไหมว่าปัญหาของเรามันจะยิ่งใหญ่เหมือนกับนบีมูซาและบันิอิสรออีลที่ไปข้างหน้าก็ไม่ได้กลับมาข้างหลังก็ไม่ได้เนี่ยพี่น้องมีใครบอกเช่นนั้นไหมไม่มีแน่นอนปัญหาของนบีมูซาเนี่ยมันยิ่งใหญ่แต่นบีมูซาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทางออกอินนามะอิยะร็อบบีซะยะฮดีนอัลลอฮฺเล่าต่อนะพี่น้องฟะเอาไฮนาอิลามูซาเราก็ได้ เราก็ได้ให้วะฮีกับนบีมูซา อานิตริบบิอาซอกัลบะ ให้ไม้เท้าเนี่ยตีลงมาที่ทะเลฟังฟะละกอฟะกุลฟะกานะกุลุฟัรกินกัตตอรินอาซีม เมื่อไม้เท้าตีลงมาที่ทะเลเนี่ยก็ทำให้ทะเลมันแยกออกเป็น12ทางเหมือนกับภูเขาที่มันใหญ่โต ซึ่งเราเองฟังมาตั้งแต่เด็กเรื่องราวตรงนี้นะพี่น้องแต่ให้เรารู้ว่ามันคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงด้วยกับอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ได้เหมือนกับนิทานที่เราอ่านตอนเด็กๆมันไม่ได้เหมือนกับการ์ตูนที่เราดู สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือความเป็นจริงที่ชี้ให้เห็นถึงอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำให้นบีมูซาและบันิอิสรออีลเนี่ยรอดพ้นนั่นเองพี่น้อง และเมื่อนบีมูซาและบันิอิสรออีลรอดพ้นเนี่ยอัลลอฮฺก็ให้ฟิรเอาน์และกลุ่มชนของเขาที่คิดว่ายิ่งใหญ่เนี่ยจมอยู่ใต้ท้องทะเลนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่พี่น้องหลังจากนั้นเมื่อนบีมูซารอดพ้นเนี่ยนบีมูซาทำอย่างไรพี่น้องฟะซอมะฮูมูซานบีมูซาก็ถือศีลอดในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมชุกรอนลิลลาห์เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่ชาวยิวเล่าให้นบีฟังนบีบอกอย่างไรพี่น้องฟะอานาฮักกุบิมูซามินกุมฉันเองเนี่ยและบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย คือกลุ่มคนที่มีสิทธิต่อนบีมูซาเนี่ยมากกว่าชาวยิวเหมือนพวกเจ้าเนี่ยคิดว่านบีมูซาเนี่ยเป็นคนในยุคของพวกท่านเป็นคนที่เป็นกลุ่มชนของพวกท่านแต่มูซาณที่เราเนี่ยคือศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้มีความผูกพันผู้รับบทบัญญัติเช่นเดียวกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซอมะฮูนบีมุฮัมมัดก็เลยถือศีลอดในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมและก็สั่งใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้ถือศีลอดเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง10มุฮัรรอมที่จะมาถึงเราเนี่ยในวันอังคารที่จะมาถึงนี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองจะต้องพยายามฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับการถือศีลอด เราเองเนี่ยพี่น้องอยู่ในวันนี้เนี่ยยังไม่ถึงวันอังคารเราจะต้องมีเจตนาก่อนว่าเราเองอยากจะถือศีลอดในวันอังคารที่ถึงนี้คือ10มุฮัรรอมอาชูรอ หวังที่จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าเมื่อถึงวันนั้นแล้วเนี่ยเราไม่มีความสามารถด้วยกับอุปสรรคใดๆก็ตามเนี่ยเราเองอย่างน้อยก็ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากการเจตนาแต่ถ้าวันนี้เนี่ยความตั้งใจเรายังไม่เกิดขึ้นเลยเนี่ยพี่น้องแน่นอนถ้าวันนั้นเราไม่มีโอกาสอีกผลบุญแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องมาดูผลบุญนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามที่เขาถือศีลอดในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมวันอาชูรอเนี่ยอะฮ์ตะซิบุอะลัลลอฮ์อัยยุกัฟฟิเราะห์อัสซะนะตัลลตีกับละฮูนบีบอกฉันหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะลบล้างความผิดให้กับเขาในปีที่ผ่านมา ลบล้างความผิดในปีที่ผ่านมา ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่น้องเราอาจจะคุ้นๆกับวันอาราฟะห์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยว่านบีบอกใครถือศีลอดได้ลบล้างความผิดในปีที่ผ่านมาและปีที่จะมาถึง เราอาจจะบอกว่าอาราฟะห์ฉันทำไปแล้วล่ะผลบุญฉันได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วล่ะลบล้างความผิดถึง2ปีล่วงหน้าไปแล้วล่ะฉันจะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างความผิดให้ฉันอีกทำไม แน่นอนนั่นไม่ใช่ ความคิดของบรรดาผู้ศรัทธาอย่างแน่นอนพี่น้องเพราะเราเองเนี่ยต่อให้เราจะถือศีลอดในอาราฟะห์หรือว่าจะทำความดีมากมายจนคิดว่าไม่มีความผิดเนี่ยก็ไม่มีใครรับประกันว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยพี่น้องจะถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีใครในณที่นี้หรือว่ามีผู้ศรัทธาคนใดบ้างพี่น้องที่ทำความดีแล้วคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกตอบรับแบบ 100% ไม่มีใครรู้พี่น้องฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะตอบรับให้กับเราเนี่ยเราก็ไม่รู้เช่นเดียวกันว่าอัลลอฮ์จะลบล้างความผิดให้กับเราในสิ่งที่เราทำไปแล้ว ฉะนั้นอาชูรอที่จะมาถึงเราหน้าที่ของเราคืออะไรพี่น้อง ทำตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยการพยายามที่จะถือศีลอดในวันอาชูรอวันที่10นั่นเองและเช่นเดียวกันนบีบอกว่าอย่างไรต่อละอินบะกีตุอิลาอามินกอมินหาว่าฉันเนี่ยมีชีวิตถึงปีหน้าเนี่ย ละอาซูมันนัตตาเสียฉันจะถือศีลอด ในวันที่9เช่นเดียวกันก็คือถือศีลอดก่อนวันที่10 1วัน เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อให้มันแตกต่างจากชาวยิวนั่นเองแต่สิ่งตรงนี้นักวิชาการบอกว่าถ้าหากว่าเราเองเนี่ยมีความสามารถเพียงแค่ถือวันเดียววันอาชูรอเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดประการใดแต่สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราจะต้องทำให้แตกต่างจากชาวยิวสำหรับคนที่มีความสามารถนั่นเองพี่น้องนี่คือเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มันชัดเจนพี่น้องแน่นอนสิ่งที่นบีบอกสิ่งที่นบีกระทำเนี่ยมันชัดเจนว่าอาชูรอเราจะต้องถือศีลอดพี่น้อง แต่เช่นเดียวกันเมื่อมันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยพี่น้องก็ยังมีกลุ่มคนที่หลงทางก็ยังมีกลุ่มคนที่หลงผิดหลากหลายกลุ่มพี่น้องเช่นใครพี่น้องเช่นชาวชีอะห์รอฟิฎอเนี่ยพี่น้องกลุ่มคนนี้เนี่ยทำไม กลุ่มคนนี้พอถึงวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมเนี่ยเขาไม่ได้ถือศีลอดพี่น้อง แต่เขาคิดว่าวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมวันอาชูรอเนี่ยเป็นวันที่ท่านฮุเซนเนี่ยพี่น้องบุตรของท่านอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยที่เป็นหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกสังหารในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมซึ่งตามหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยท่านฮุเซนถูกสังหารจริงพี่น้อง แต่พวกเขาเนี่ยชาวชีอะห์เนี่ยใช้วันที่10ของเดือนมุฮัรรอมเนี่ยพี่น้องเป็นวันที่เศร้าโศกเสียใจเป็นวันที่พวกเขาจะตีอกชกตัวเป็นวันที่พวกเขาเองจะทำร้ายตัวเองเพื่อแสดงออกถึงความเสียใจที่ท่านฮุเซนเนี่ยจากไปพี่น้อง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลามีใครก็ตามเนี่ยพี่น้องที่เสียไปในชีวิตของเราต่อให้เราจะรักเขามากเพียงใดก็ตามเราก็ไม่มี สิ่งที่อนุญาตในศาสนาให้เรามาทำร้ายตัวเองให้เรามาโอดครวญร้องไห้โวยวาย ทำร้ายตัวเองหรือว่าแสดงออกถึงความเสียใจที่มันเกินเลยเถิดไปนั่นไม่ใช่รูปแบบของศาสนานบีกล่าวว่าอย่างไรพี่น้องการกระทำแบบนี้อันนาอิฮะบุคคลที่โอดครวญ บุคคลที่เสียใจต่อคนที่จากไปต่อสิ่งที่จากไปจนมากเกินเหตุเนี่ยอิซาลัมตะตุบกอบลาเมาติฮาเมื่อพวกเขาทำสิ่งเหล่านั้นโดยที่ไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย ตุกอมุยามุลกิยามะพวกเขาเองจะถูกฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะเนี่ย ว่าอะลัยฮาซิรบาลุนมินกอติรอน ถูกฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะด้วยกับการสวมเสื้อผ้าพี่น้องที่ทำมาจากไม้ ซึ่งกอติรอนเนี่ยนักวิชาการอธิบายว่าเป็นเสื้อผ้าที่ทำมาจากไม้ที่มันติดไฟได้ง่ายติดไฟได้ง่ายพี่น้อง วะดิรอุลมินจารบและฟื้นขึ้นมาด้วยกับการมีตุ่มตุ่มนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาคันซึ่งไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยให้เขาหายคันได้ในวันกิยามะห์นอกเสียจากไฟนรกนั่นเองพี่น้อง ฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยสวมอาภรณ์ที่ทำมาจากไม้ที่ติดไฟได้ง่ายเพื่อที่จะทำให้ไฟนรกเนี่ยเผาไหม้บุคคลเหล่านี้แน่นอนพี่น้องนี่คือการลงโทษที่มันยิ่งใหญ่ กับกลุ่มชนที่ ทำการโอดครวญกับบุคคลที่ทำความเสียใจจนเลยเถิดเกินเหตุเช่นเดียวกับชาวชีอะห์รอฟิฎอนั่นเองพี่น้องฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเมื่อเราเองเนี่ยไปถึงวันอาชูรอที่จะมาถึงนี้และเราเห็นการกระทำแบบนี้ ในหน้า Facebook เราเห็นการกระทำแบบนี้ตามพื้นที่ต่างๆในออนไลน์เนี่ยพี่น้องให้เรารู้ไว้เลยว่านั่นคือการกระทำที่มันหลงทางนั่นคือการกระทำที่ไม่มีแบบอย่างใดๆจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะถ้าเราพิจารณาดูเนี่ยพี่น้อง ชีอะห์บอกว่า ท่านฮุเซนเนี่ย เป็นบุคคลที่เป็นหลานท่านนบีเป็นบุคคลที่มีเกียรติและตายชะฮีดฉะนั้นเราต้องแสดงความเสียใจแต่ถ้าเราพิจารณาดูท่านอาลีเช่นเดียวกันพี่น้องที่เป็นพ่อของท่านฮุเซนเนี่ย รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยเขาเองก็เสียชีวิตในสถานะชะฮีด ท่านอุสมานเองก็เสียชีวิตในสถานะชะฮีดท่านอุมัรเองก็เสียชีวิตในสถานะชะฮีดถามว่าทำไมชีอะห์รอฟิฎอเนี่ยพี่น้อง ไม่แสดงความเสียใจในวันที่ท่านเหล่านี้เนี่ยได้เสียชีวิตแต่พวกเขาเองเนี่ยพี่น้องก็ใช้คำกล่าวอ้างอื่นๆอีกมากมายซึ่งมันไม่ได้มีหลักฐานใดๆรองรับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือกลุ่มคนที่หลงผิดอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อถึงวันอาชูรอเนี่ยไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดว่าท่านนบีเนี่ยทำสิ่งใดแต่ฉันเองเนี่ยจะฝืนอยู่กับการทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในศาสนาจะทำสิ่งใดก็ตามที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเนี่ยฉันทำในอดีตไม่ได้สนใจว่าจะต้องถือศีลอดเพื่อหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็เป็นกลุ่มที่หย่อนยานและหลงผิดเช่นเดียวกันแต่เราเองในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องอยู่ตรงกลางพี่น้องอุมมะตะวะซะตอ อุมมะที่อยู่ตรงกลางไม่ใช่ว่าหมายถึงเหยียบเรือสองแคมไม่ได้หมายถึงว่าเราจะบิดอะห์ก็ได้จะชิริกก็ได้จะหย่อนยานจะเลยเถิดก็ได้แต่เราเองจะต้องยึดมั่นอยู่บนสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมันชัดเจนและไม่มีหนทางอื่นใดพี่น้องฉะนั้นอาชูรอเนี่ยไม่มีรูปแบบใดๆนอกจากการถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังการตอบแทนจากพระองค์นั่นเองพี่น้องและสุดท้ายนะพี่น้องสิ่งที่อยากจะบอกกับเราทุกคนเนี่ยพี่น้องเมื่ออาชูรอเนี่ยหลักฐานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีกล่าวในอัลกุรอานอาชูรอสิ่งที่ท่านนบีปฏิบัติมันชัดเจนอย่างยิ่งพี่น้องฉะนั้นเนี่ยเราเองอย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆเราเองอย่าปล่อยให้การกระทำที่มันหลงทาง มันเกิดขึ้นในสังคมของเราเราต้องพยายามห้ามปรามต้องพยายามช่วยเหลือกันแนะนำตักเตือนกันเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันออกไปจากสังคมของเราให้ได้มากที่สุดนั่นเองพี่น้องและขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องให้เราทุกคนพี่น้องของเราทุกคนเนี่ยยึดมั่นอยู่บนรูปแบบที่ถูกต้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตราบจนชีวิตของเราเนี่ยกลับไปหาพระองค์นั่นเองพี่น้องบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وأنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.